สวัสดีค่ะ พบกับ Power Buy Guru รู้จริงเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้า ไอ ที ดิฉันนางสาวยศวดีม่วงประเสริฐค่ะ นักรีวิวสินค้าจากสาขาเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานีนะคะ วันนี้จะมารีวิวสินค้าเป็นลำโพงไซส์มินิมอลค่ะ ที่สำคัญพกพาง่ายขนาดเล็กกระทัดรัดจากแบรนด์ DIVOOM นั่นเอง นี่เลย จากแบรนด์ DIVOOM นะคะ รุ่นนี้สีชมพูนะคะ แล้วที่สำคัญรุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ Fairy OK ค่ะ ราคาน่ารักมากนะคะ เพียง สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเลยนะ ว่าฟังก์ชันเขาสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วที่สำคัญด้านในของเขาเนี่ย มีอะไรซ่อนอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวติดตามกันได้เลยนะคะ รอบต่อไปเลยค่ะ สำหรับลำโพงจากแบรนด์ DIVOOM รุ่น Fairy OK ลำโพงไซส์มินิมอลเล็กขนาด น่ารักแบบนี้นะคะ ด้านในเขาจะประกอบด้วยนะคะ เวลาเราเปิดขึ้นมาประกอบด้วยลำโพงเล็กๆอีกหนึ่งชิ้นค่ะ และก็เป็นไมโครโฟนนะคะ อีกหนึ่งชิ้น สามารถใช้ร้องเพลงได้ด้วยนะคะสำหรับไมโครโฟนค่ะ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อนะคะ สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ กดเปิดไว้แบบนี้ค่ะ จะมีเสียงตึ้งๆออกมา เพื่อแสดงว่าตอนนี้พร้อมนะคะ ที่จะเชื่อมต่อแล้วนั่นเอง ไฟกระพริบสีฟ้าๆคือ ready to pair แล้วนั่นเองนะคะ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อนะคะสำหรับ DIVOOM รุ่น Fairy OK เราเปิดหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดบลูทูธได้เลย ทีนี้เขาจะขึ้นชื่อรุ่นมาค่ะอ่า เดี๋ยวเรารอเขาขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเรากดเชื่อม Fairy OK ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นชื่อรุ่นของเขาเลย เสร็จแล้วรอสักครู่นะคะ ให้เขาจับคู่กันก่อนเนาะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ pairing กับสมาร์ทโฟนเราแล้วเรียบร้อยค่ะ เราสามารถเล่นเพลงตามใจชอบของเราได้เลย อยากได้เสียงเพลงปรับระดับนะคะ เราสามารถปรับระดับตรงจุดด้านบนนะคะ ตรงนี้ได้เลย
You are the one, yeah, you know I'm still
อันนี้คือเพิ่มเสียงนะคะ
to get to your heart. But one, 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 me too.
อ่า
Got me like me, love me like vanilla, cherry on top the eye. Moving like crazy, craving you lately, dancing is all I want. I, I, I'll make you mine.
นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถมีไมโครโฟนอันเล็กๆนะคะ สามารถพูดผ่านไมโครโฟนได้เลยอ่ะเดี๋ยวแอดมินจะให้น้องเขาสาธิตดูให้นะคะว่ามีการใช้ไมโครโฟนมีเสียงระดับไหนบ้างอ่ะลอง test กันนะคะ
Power Buy สาขาเซ็นทรัลอุดรธานี ยินดีต้อนรับค่ะ
ต่อไปเป็นอีกเสียงระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังดีกว่าค่ะ เราสามารถปรับได้เลยนะคะ โดยอยู่ที่ไมโครโฟนปุ่มเล็กๆตรงกลางของเขาค่ะ ปรับได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังอีกเสียงโทนหนึ่งดูนะคะ เห็นไหมคะ สามารถเปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะคะ ผ่านในส่วนของไมโครโฟนอันเล็กๆนั่นเองค่ะ สำหรับตัว body นะคะ ถ้าเราเปิดออกจากกล่องที่เป็นกล่องของเขาแบบนี้แล้ว เราจะได้ลักษณะนะคะ เป็นลำโพงตัวไซส์มินิมอลนะคะ ตัวเล็กจิ๋วแบบนี้เลย ที่สำคัญเข้ามาพร้อมกับไมโครโฟนนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกัน เปิดออกมาในกรณีการเชื่อมต่อปุ่มด้านหลังตรงนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้เลย เห็นไหมเอ่ย เสร็จแล้วนะคะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย หัวมุมจ้ะ สไตล์วินเทจนะคะ น่ารักแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญมีไมโครโฟนด้วยในตัวเอง รุ่นนี้นะคะเป็นลำโพงที่มีแบตเตอรี่ในตัวเอง กรณีถ้าสมมติว่าแบตหมดนะคะ เราสามารถชาร์จเป็นสาย Type C นะคะ เขาจะแถมสายชาร์จนะคะ ให้เราด้วยอีกหนึ่งเส้นนั่นเองสำหรับลำโพง Fairy OK นะคะ รุ่นนี้จากแบรนด์ DIVOOM เปิดมานะคะ ในราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคุณภาพเสียงจากเจ้าลำโพงตัวเล็กแบบนี้จากแบรนด์ DIVOOM นั่นเอง ถือว่าเวลาเราฟังเสียงนะคะ สามารถเสียงมีความชัดเจนนะ แอดมินชอบมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นในส่วนของกิมมิคเล็กๆของเขาที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นเจ้าไมโครโฟนตัวนี้แหละค่ะ คือสามารถร้องเพลงนะคะ ผ่านลำโพงตัวจิ๋วแบบนี้ได้เลย ที่สำคัญเขาทำดีไซน์ออกมาค่อนข้างที่จะมีความน่ารักนะคะ สามารถซื้อเป็นของขวัญค่ะ ฝากคนที่คุณรักได้เลย หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับคลิปวิดีโอรอบนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับวิดีโอครั้งถัดไป สำหรับรอบนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย